อ่ะพี่น้อง บอกทุเรียนง่ายๆสไตล์แตงโมเด้อโชว์หน่อยสิครับโชว์หน่อยสิ
ยังไง
โอ้โหเป็นแพ็กเกจแบบนี้สวยงามตามท้องเรื่อง
มัน
จากบาท160 บาทเนาะ
จ้า160จ้า
สุขภาพดีนะ
เฮีย
โอ้ยบ่แม่นสุขพอดีโอ้ยก็ไปอ่านสุขภาพดีจังได๋ตาผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง
พอดีจ้า
อ่ะพี่น้อง บอกทุเรียนง่ายๆสไตล์แตงโมเด้อ แม่ขาโมเด้อแม่ขา นี่ปากหัวมันหลอกก่อนแมนโม
มึงเอาแต่ขามันเนี่ยเอาแต่ขากับมือมัน
นี่ ขากับมือเด้อขออนุญาตเพิ่นละเด้อ นี่
ถ่ายรูปก็ได้
ลูกสาวเพิ่นก็นั่งขาวอ้วนสัวอยู่พุ่น
ยายถ่ายไปใส่นั่น
นี่
ยังไง วันนี้หาไปซาผม
ภาษาผมกับภาษาเองเหรอยายถ่าย
มาเป็นหวัด
นี่
มันก็ไปเป็นดี
โอ
งานอ้อกมันมาเนี่ย นี่จะได้ภูสวยๆ
เมื่อวานก็มานั่งเบิ่งมันแผกนี่ ว่าน้ำลายไหลย้อนย้อน
ให้เด็ดนี่ต้องมาใส่ถุงมืออีกครั้งหนึ่งนะโมเนาะ
จ้ะ
อ่ะโชว์
จะใส่ไม่ได้
หน่อยสิครับโชว์หน่อยสิ
ยังไง
โอ้โหสวยมากเลย
สู้กินแม่ผู้ไทยคลิป
ปกติซุ่มมาหรอ นี่ได้แล้ว
ตะกี้เขาสืบเป็นหน่วยมาปอกประสันเนาะสู
หนึ่งภ
หาแนวปอกปอกยากยาก
ไม่นี่จักบาทนี่200บ่ ไม่หน่อย
เพิ่นลอยกว่าบาท
160 จ้า
พันยังไงโม่นี่พันยังนี่
หมอนทองจ้า
หมอนทองไม่ใช่หมอนเธอนะ อันนี้หมอนทอง นี่คอยงานออก
จะเปลือกหนาเด้มันบอก
เปลือกหนาแต่ว่ามันทุเรียนแก่จัด
เลือกหนาดี
โม่เป็นน้ำไผ่ก่อน
ทำเรียน มาเลย
เอามีดแง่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 จังหน่อย
โอ้ยอยากได้รถไถจังสิเว้ย
แง่แง่แง่ข้างนั้นจังหน่อย นี่ได้แล้วหนึ่ง ลูกนี้200ถ้วนบ่
160จ้า
โอ้160ได้2ภูตกภูละเท่าไหร่ตกคันนี้สาม
ประมาณสองพุ่นพุ่นอยู่มือพุ่
ยังไม่เสร็จ
เอา
นก็มี
จ้า
แม่นบ่
ยังไม่ทันแล้วได้น้ำพุ่นน่ะ
ภูละเท่าไหร่นะ
เห็นยังมีอยู่พู
โอ้มันมีอีกภูหนึ่ง นี่เขาก็ปาดตามร่องภูมันเนาะ
พุ่นน่ะโอ้
ส่วนผู้อยากปาดเองสนอกว่า
พุ่นน่ะ
ตึ๊บบางทีโอ้ภูใหญ่มาก นี่แม่ค้าหมวกแกก็จะ เอามาเป็นแพ็ค สำหรับลูกค้าที่ ไม่อยาก
แกเอง
ปอกแตงโมแกะแตงโมโอ้ยแกะแตงโมคนว่าแกะทุเรียนเอง
ค่ะพี่แตงโมค่ะพี่
หมอนทองหมอนทองไม่ใช่หมอนเธอ
โอ้ยนี่ น้ำดูดิ
อันนี้ภูใหญ่มาก
160แล้วมั้ง
แก่จัดได้ทุเรียน
นี่160 บาทนะพี่น้องได้อยู่4ภู ก็จะประกอบไปด้วยภูกระดึงภูมะนาวภูกระแตแล้วก็
ภูพระเพิง
ภูผาเพิ่งภูชีฐานเอาตำไปเนาะ นี่ มาดูนะดูหน้าแม่ค้าด้วยนะจะไปถ่ายเอาแต่ หุ่นเล็กๆนะแม่ค้าคนนี้ก็เป็นแม่ค้าสู้ชีวิตคนหนึ่งนะครับ
แขนเจ็บก็ปอกนะคะ
นางต้องสู้ มีผัวหล่อก็อย่างนี้แหละต้องสู้ชีวิต ลูกสาวก็นั่งขาวอ้วนซัวอยู่ตรงนั้นหน้าร้านไปอีกละ <laughs> ก็มีเงาะด้วยนะ มีหมากกันนี่ก็มีได้พี่น้องเนี่ยหม่องมังคุดนะก็สตรอบ้านจันนะสตรอบ้านจันก็มี นะ นี่ทุเรียนนี่คนซื้อนะคนซื้อนั่งอยู่นี่ ซื้อแล้วหนึ่งลูก ก็จะมาแพ็คใส่ อันกระดาษกล่องโฟมแบบนี้ที่กินง่ายๆโอ้ ใช้เวลา ปอกอยู่7 วินาทีกับ15 วินะฮะ <laughs> ขอบไปหน่อย เอาคิดเป็นสันเลยพี่น้องเฮาได้เบิ่งการ ปอกบักทุเรียนเฮ็ดจังไดนะบางคนก็มีแต่อัน เขาปอกแล้วเนี่ยวิธีการจังซี่ก็คือเชาะล่องตามภูมันนี่แหละฮะพี่น้องเอามีดเชาะไปเชาะไปนะฮะ เชาะออกแล้วก็ ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็งัดออกมาเลยก็จะได้เป็นภูที่สวยงามไม่เละนะฮะ
เบิ่งตามนี้
ทุเรียนหมอนทองผลไม้ยอดฮิตประจำหน้าฝนของเมืองไทยเรา1 ปี 1 ครั้ง ครับพี่น้อง
มันแก่จัด
เอาปกกันได้บาทเนี่ยเอาปกได้บาทเนี่ย เอาปกได้บาทเนี่ยไม่เพิ่นฝากมาข่าวขีบบอ นี่เอาปกได้บาท
2 บาท 20 3 บาท ทิ้งไว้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 
นี่ก็มาซื้อแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ เป็นแพ็กเกจแบบนี้สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ อันนี้ก็จากบาท160 บาทเนาะ
จ้า160จ้า
สุขภาพดีนะโอ้ยบ่แม่นสุขภาพดีโอ้ยก็ไปอ่านสุขภาพดีจังไดโอ้ยตาผู้เฒ่าเนาะพี่น้องโอ้